ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ปรมาจารย์ระดับ แปด ดาว JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง อาชีพรองรับทั้งหมดที่เขาเลือกคืออาชีพที่เขายังมีความเชี่ยวชาญไม่ถึงระดับ แปด ดาว ซึ่งกูรูยาพิษและผู้พยากรณ์จิตวิญญาณนั้นต้องถูกตัดออกจากรายการไปโดยอัตโนมัติเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเลือกอาชีพผู้หยั่งรู้มาด้วยแม้เขาจะยังไม่ได้อ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนี้แต่ก็คิดว่าการทดสอบคงไม่ยากเกินไป ดีแล้วการประเมินนั้นง่ายมากเราทั้งคู่จะทำการทำในเหตุการณ์หนึ่งพร้อมๆกันและหากคุณได้ข้อสรุปแบบเดียวกับผมผมก็จะถือว่าคุณชนะนักปราชญ์รุ่นเยาว์อธิบายกฎเกณฑ์ เป็นที่รู้กันว่าการประเมินของผู้หยั่งรู้นั้นเกี่ยวข้องกับการทำนายลิขิตสวรรค์ถึงผู้หยั่งรู้แต่ละคนจะมีความสามารถไม่เท่ากัน แต่หากการทำนายของพวกเขาถูกต้องก็จะได้ข้อสรุปแบบเดียวกันออกมา ผมเข้าใจแล้วจางเซเวียนพยักหน้า เอาล่ะผมจะทำนายว่าคุณจะไม่ผ่านการทดสอบหอคอยปรมาจารย์ในวันนี้นักปราชญ์รุ่นเยาว์พูดยิ้มยิ้ม คุณทำนายว่าผมจะไม่ผ่านการทดสอบหอคอยปรมาจารย์ในวันนี้หรือจางเซเวียนเลิกคิ้ว นี่เป็นประโยคขัดแย้งชัดเจนว่าอีกฝ่ายจงใจวางกับดักใส่เขา ถ้าเขาพูดอะไรที่เป็นทำนองว่าเขาสามารถผ่านการทดสอบไปได้นั่นก็จะถือเป็นการประกาศความขัดแย้งกับนักปราชญ์รุ่นเยาว์ส่งผลให้เขาขาดคุณสมบัติ ช่างเป็นการเคลื่อนไหวที่ตัดสินใจได้ยากจริง สมกับที่เป็นนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมผู้หยั่งรู้เขารู้ดีว่าจะต้อนผู้อื่นให้จนมุมได้อย่างไร จริงๆนะถ้าคุณเห็นชอบกับคำพูดของผมผมจะให้คุณผ่านการทดสอบเดี๋ยวนี้เลยนักปราชญ์รุ่นเยาว์พูดยิ้มยิ้ม ว่ากันตามตรงแม้มันจะไม่ใช่ความผิดของชายหนุ่มเสียทีเดียวแต่เขาก็ยังอดรู้สึกไม่ได้ว่าชายหนุ่มสมควรจะถูกตำหนิที่ทำให้ศาลเจ้าแห่งผู้หยั่งรู้ต้องพังทลายและนำมาซึ่งความเศร้าสร้อยของผู้อาวุโสเฟิงในฐานะนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมผู้หยั่งรู้เขารู้สึกว่าเขาควรจะเอาคืนอีกฝ่ายสักเล็กน้อย เพราะไม่อย่างนั้นศักดิ์ศรีของอาชีพที่ลึกลับที่สุดในเก้าสถานะระดับบนจะเหลืออะไร เราทำในเรื่องอื่นแทนได้ไหม ขอโทษเถอะผมไม่คิดว่าผมจะตอบคำถามของคุณได้ จางเซเวียนส่ายหน้า โชคไม่ดีเลยนี่เป็นเพียงคำถามเดียวที่ผมมีให้คุณนักปราชญ์รุ่นเยาว์พูดพร้อมกับโบกมือ หมอนี่มีสภาวะของการปฏิเสธการทำนายอย่างสิ้นเชิงซึ่งนั่นหมายความว่าไม่มีทางจะทำนายสิ่งที่จะเกิดกับเขาในอนาคตได้ดังนั้นการแข่งขันกับอีกฝ่ายก็มีแต่จะทำให้คำทำนายของเขาต้องสูญเปล่าในเมื่อเป็นอย่างนั้นเขาจึงตัดสินใจจะเล่นสนุกสักหน่อย และพูดตามตรงเขาก็อยากรู้ว่าชายหนุ่มที่ผู้อาวุโสเฟิงอยากจะรับเป็นศิษย์สายตรงนักหนาจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร นี่คือคำถามเดียวที่คุณมีให้ผมหรือเอาล่ะผมเข้าใจแล้วรู้ดีว่าอีกฝ่ายจงใจทำให้ทุกสิ่งยากเย็นสำหรับเขาจางเซเวียนส่ายหน้าอย่างจนปัญญา เขาเพ่งสมาธิเข้าสู่หอสมุดเทียบฟ้า เปรี้ยง ยังไม่ทันที่นักปราชญ์รุ่นเยาว์จะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นก็ชาว่าไปทั้งตัวเพราะสายฟ้าฟาดเข้าใส่จากนั้นสายฟ้าอีกมากมายก็ฟาดเข้าใส่อย่างเกรี้ยวกราดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่นานเขาก็ลงไปนอนชักกระตุกอยู่กับพื้น เกิดอะไรขึ้นจางเซเวียนรีบเข้าไปดูด้วยความประหลาดใจและกังวลคุณเปิดเผยความลับของสวรรค์มากเกินไปจนต้องเผชิญกับการลงทัณฑ์จากสวรรค์อย่างนั้นหรือ ผม เปรี้ยงเปรี้ยง นักปราชญ์รุ่นเยาว์พูดออกมาได้เพียงคำเดียวก่อนที่สายฟ้าอีกสองสายจะฟาดเปรี้ยงเข้าใส่ทำให้เขาต้องชักกระตุกอีก ดูเหมือนคุณจะไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะประเมินผมนะในเมื่อเป็นอย่างนั้นผมรบกวนคุณต่อไปก็คงจะไม่ดีถ้าคุณไม่ขัดข้องหลักก็ผมจะขึ้นไปชั้นบนก่อนดีไหมจางเซเวียนประสานมือ ไม่ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ภายใต้การโจมตีอย่างเกรี้ยวกราดของสายฟ้าแม้แต่จะพูดสักคำก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับนักปราชญ์รุ่นเยาว์ ผมขอบคุณมากสำหรับความกรุณาของคุณถ้าในอนาคตผมมีโอกาสผมจะไปเยี่ยมเยียนคุณเพื่อแสดงความขอบคุณอีกครั้งจางเซเวียนประสานมือก่อนจะมุ่งหน้าขึ้นไปชั้นบน ถ้าอีกฝ่ายไม่ทำให้อะไรอะไรยุ่งยากสำหรับเขาเขาก็คงจะทำการแข่งขันอย่างยุติธรรมแต่ในเมื่อหมอนี่ตั้งหน้าตั้งตาจะต้อนเขาให้จนมุมก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องยั้งมือ ตั้งแต่ต้นแล้วที่การกระทำของผู้หยั่งรู้ไม่ต่างอะไรกับโจรที่ขโมยความลับของสวรรค์ ดังนั้นอีกฝ่ายจึงต้องยอมรับผลของสิ่งที่เขาทำไว้ คุณนักปราชญ์รุ่นเยาว์อุทานออกมาด้วยความตกใจอยากจะยับยั้งจางเซเวียนไว้ แต่เขาก็รู้ว่าสายฟ้าที่อยู่เหนือศีรษะของเขาเริ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยความพรั่นพรึงเขาพยายามจะหนีแต่ก็รู้ดีว่าต่อให้เคลื่อนไหวเร็วแค่ไหนก็ไม่มีทางหลบเลี่ยงมันได้ลงท้ายจึงได้แต่ถอดใจและปล่อยให้มันเล่นงานตามสบาย บนชั้นสี่คือนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมจิตรกร ทันทีที่จางเซเวียนนก้าวเข้าไปก็รู้สึกราวกับเข้าไปอยู่ในโลกแห่งภาพลวงตาภูเขาสูงตระหง่านงดงามรายล้อมรอบตัวเกิดเป็นภาพอันสุนทรี รู้ดีว่าตัวเขาอยู่ในภาพวาดขั้นแปดจางเซเวียนจึงใช้เวลาไม่นานในการออกมาจากภาพนั้นถือว่าเขาผ่านการประเมิน อาชีพรองรับที่อยู่บนชั้นห้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ชั้นหกคือนักตรวจสอบสมบัติส่วนชั้นเจ็ดคือมือบรรเลงบทเพลงปีศาจและชั้นแปดคือนักปรุงยา เพราะได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับอาชีพเหล่านี้มาทั้งหมดแล้วจางเซเวียนจึงสามารถผ่านการทดสอบในแต่ละชั้นได้อย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่นาทีเขาก็มาอยู่ที่ชั้นสุดท้าย จางเซเวียนสูดหายใจลึกก่อนจะเดินเข้าสู่การประเมิน ในเมื่อเขาผ่านการประเมินของอาชีพรองรับทั้งแปดมาแล้วทั้งหมดที่เขาต้องทำก็คือผ่านการประเมินขั้นสุดท้ายให้ได้เพื่อจะให้ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาว จางเซเวียนผลักประตูและเดินเข้าไปในห้องทันทีที่เห็นหน้าบุคคลที่อยู่ในห้องอย่างชัดเจน เขาก็ขมวดคิ้ว คุณเองหรือ บุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนที่เคยถูกอสูรมังกรบาดาลซ้อมเสียยับเยินอัจฉริยะแห่งตระกูลจางที่ติดค้างหินวิเศษขั้นสูงสุดห้าก้อนกับเขาจางชุน หอคอยปรมาจารย์ต้องการปรมาจารย์ระดับแปดดาวเพื่อเป็นกรรมการในการทดสอบทั้งหลัวชวนชิงกับผมมีคุณสมบัติที่จะได้เป็นกรรมการแต่บังเอิญว่าเขาเพิ่งฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นการแบ่งแยกมิติได้ทำให้เหลือเพียงผมที่มาประเมินคุณในวันนี้จางชุนหัวเราะหึ่ๆเขาสะบัดข้อมือจากนั้นก็นำกล่องหยกออกมาและยื่นให้จางเซเวียนนี่คือหินวิเศษขั้นสูงสุดห้าก้อนที่ผมติดค้างคุณอยู่ จางเซเวียนรับกล่องหยกมาเก็บไว้ในแหวนเก็บสมบัติโดยไม่ใส่ใจจะตรวจดูในตาของเขาจับจ้องอยู่ที่จางชุนขณะขมวดคิ้ว ก่อนหน้านี้เขาใช้ให้อสูรมังกรบาดาลซ้อมจางชุนจึงพูดได้ว่าทั้งคู่มีความขัดแย้งต่อกัน ในเมื่อตอนนี้เป็นโอกาสดีที่อีกฝ่ายจะได้เอาคืนแล้วแล้วหมอนี่จะปล่อยให้เขารอดตัวไปง่ายๆหรือ อีกฝ่ายแสดงท่าทีชัดเจนแล้วตอนที่ยื่นหินวิเศษให้ตอนนี้ผมไม่ติดค้างอะไรกับคุณอีกไม่จำเป็นต้องออมมืออีกแล้วหากจะต้องรับมือกับคุณ ไม่ทราบว่าการประเมินต้องทำอย่างไรเมื่อเข้าใจความจริงข้อนี้จางเซเวียนถอนหายใจเฮือกก่อนจะตั้งคำถาม ในการที่จะได้เป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวคุณจะต้องมีพละกำลังแข็งแกร่งเทียบเท่ากับนักรบระดับเซียนขั้นหกสุดยอดการควบคุมแต่โชคไม่ดีที่วรยุทธ์ของคุณยังเป็นแค่กึ่งสุดยอดการควบคุมเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมจึงต้องประเมินผลด้วยตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าคุณมีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนด ในตาของจางชุนเป็นประกายวาบขณะมองจางเซเวียนวางใจเถอะการประเมินของผมง่ายมากขอแค่คุณต้านทานสามหมัดจากผมได้ผมก็จะถือว่าคุณชนะแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยเกรงว่าผมจะต้องให้คุณสอบตก ต้านทานสามหมัดจากคุณจางเซเวียนขมวดคิ้ว เมื่อพิจารณาถึงการที่อีกฝ่ายเคยดวลกับเขามาหนหนึ่งแล้วโดยที่กดข่มระดับวรยุทธ์ไว้ก็น่าจะรู้ดีว่าพละกำลังของเขามีประสิทธิภาพแค่ไหนแล้วมาเสนอการดวลในลักษณะนี้ชัดเจนว่าหมอนี่ไม่มีเจตนาจะลดระดับวรยุทธ์อย่างแน่นอน ถึงจางเซเวียนจะเพิ่งยกระดับวรยุทธ์และประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาได้เมื่อเร็วๆนี้แต่ก็ยังห่างไกลนักหากจะเทียบชั้นกับนักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดพื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุดอย่างจางชุน หัวสมองของจางเซเวียนครุ่นคิดอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังหาวิธีที่จะผ่านการประเมินครั้งนี้ไม่ได้หลังจากนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งเขาก็ตอบว่าผมโอเคว่าแต่ก่อนจะเริ่มการดวลผมอยากขอเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อย คุณอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยจางชุนงันเล็กน้อยกับคำขออย่างปุบปับของจางเซเวียนแต่เขาก็โบกมืออย่างสบายใจไม่คิดมากกับคำขอร้องของอีกฝ่าย เพราะถึงอย่างไรสาระสำคัญของการดวลก็อยู่ที่ประสิทธิภาพการต่อสู้ใช่ว่าจางเซเวียนเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะสามารถเอาชนะเขาได้ ขอบคุณจางเซเวียนโบกมือจากนั้นก็สร้างปราการเพื่อปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกที่มุมหนึ่งของห้องและก้าวเข้าไป ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ปรมาจารย์ระดับแปดดาว เพิ่งผ่านไปยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเองนี่ใช่ไหม ด้วยระยะเวลาสั้นแค่นี้เขาขึ้นไปถึงชั้นเก้าแล้วอาจเออ ที่ด้านหน้าหอคอยปรมาจารย์มีทั้งเหล่าปรมาจารย์และสมาชิกของอาชีพรองรับต่างๆมาเฝ้าคอยกันเป็นกลุ่มแต่ละคนปากสั่นด้วยความประหลาดใจ ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าต่อให้ผู้เข้าท้าทายที่อายุยังน้อยคนนี้จะสามารถผ่านการทดสอบไปได้แต่ก็คงต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายวันเพราะต้องผ่านความยากลำบากมากมายกว่าจะขึ้นไปถึงชั้นบนสุดแต่ใครจะไปคิดว่าเขาขึ้นไปถึงชั้นบนสุดได้ภายในเวลาไม่ถึงยี่สิบนาที นั่นหมายความว่าเขาได้การยอมรับจากบรรดานักปราชญ์รุ่นเยาว์ของอาชีพรองรับทั้งแปดภายในเวลาเพียง สองถึงสาม นาทีหลังจากที่พบหน้ากันมันจะเร็วไปหน่อยไหม ต่อให้เขาประสบความสำเร็จจนถึงชั้นสุดท้ายผมก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องดีนักผู้อาวุโสคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ห่างออกไปตั้งข้อสังเกตอย่างเคร่งครึม ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นหลัวชวนชิงถาม น้องชายของเขาคนนี้ช่างทำตัวได้เหนือกว่าที่ใครๆจะจินตนาการได้ที่ผ่านมาเขาคิดว่าคงไม่มีใครเหนือชั้นไปกว่าน้องสาวของเขาแต่ใครจะไปคิดว่าหมอนี่จะขึ้นไปถึงชั้นบนสุดได้เร็วขนาดนั้น ชั้นบนสุดคือการทดสอบเพื่อประเมินวรยุทธ์ของผู้เข้าท้าทายและด้วยประสิทธิภาพการต่อสู้อันน่าสะพรึงของจางเซเวียนก็คงง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากสำหรับเขาแล้วทำไมผู้อาวุโสถึงพูดแบบนั้นออกมา เท่าที่ผมรู้ผู้อารักขาชั้นบนสุดคือจางชุนผมรู้มาว่าทั้งคู่มีความขัดแย้งกันมาก่อนผู้อาวุโสพูด จางชุนได้ยินชื่อนั้นหลัวชวนชิงถึงกับชะงักเขาได้แต่กำหมัดแน่นทำไมต้องเป็นเขาด้วย เขารู้ดีเรื่องความขัดแย้งระหว่างจางเซเวียนกับจางชุนซึ่งถ้าอีกฝ่ายเป็นผู้อารักขาชั้นบนสุดก็คงยากที่จางเซเวียนจะผ่านการทดสอบ ในสถานการณ์ปกติในเมื่อการทดสอบนี้เป็นแค่การประเมินวรยุทธ์แบบธรรมดาเพียงแค่เลือกใช้ปรมาจารย์ระดับแปดดาวสักคนหนึ่งมารับงานนี้ก็น่าจะพอไม่จำเป็นที่อัจฉริยะชั้นยอดของตระกูลจางจะต้องลงมือด้วยตัวเอง ผมก็ไม่แน่ใจในรายละเอียดแต่ดูเหมือนเขาจะสมัครเข้ารับตำแหน่งนี้ผู้อาวุโสตอบ ในฐานะหนึ่งในสมาชิกหลักของตระกูลจางจางชุนมีเครือข่ายอันกว้างขวางทั่วทั้งปูชนียสถานนักปราชญ์ทำให้เขารู้ทันข้อมูลข่าวสารและทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมื่อเขามีความขัดแย้งกับจางเซเวียนก็ชัดเจนว่านั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาสมัครเข้าเป็นหนึ่งในผู้อารักขาของหอคอยปรมาจารย์ บ้าที่สุดถ้าหมอนั่นทำให้จางเซเวียนต้องลำบากหลักก็ทันทีที่เขาออกออกจากหอคอยแห่งปรมาจารย์ผมจะจัดการซ้อมเขาให้ลืมไม่ลงเลยถ้าผมทำให้เขาล้มหมอนนอนเสื่ออย่างน้อยครึ่งปีไม่ได้หลักก็จะไม่ใช้แส้หลัวอีกหลัวชวนชิงกัดฟันประกาศอย่างดุเดือด เขาอยากซ้อมจางชุนตั้งแต่ตอนที่ฝ่าด่านอวรยุทธ์ได้สำเร็จแล้วแต่ยังไม่ทันจะได้ลงมือก็มารู้เรื่องน้องสาวของเขาเสียก่อนและระหว่างที่มุ่งหน้าไปจัดการเรื่องนั้นก็ถูกสกัดไว้ด้วยการทดสอบสายฟ้า ลงท้ายยังไม่ทันที่เขาจะได้ทำอะไรอีกฝ่ายก็เดินเกมนำหน้าไปก่อนแล้ว ถ้าเจ้าจางชุนผู้ไร้ยางอายคนนั้นจงใจทำให้จางเซเวียนเดือดร้อนจนต้องสอบตกหลักก็เขาจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้านั่นรอดพ้นไปได้เลย ถ้าเขาไม่ได้ซ้อมหมอนั่นจนถึงขั้นที่พ่อแม่จำหน้าไม่ได้แล้วหลักก็ชื่อของเขาคงไม่ใช่หลัวชวนชิง ตั้งแต่แรกหอคอยปรมาจารย์ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในการทดสอบที่ยากที่สุดในปูชนียสถานนักปราชญ์อยู่แล้วถ้าปรมาจารย์จางผ่านมันไปได้อย่างง่ายดายเกินไปในอนาคตใครต่อใครคงจะพากันตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของการทดสอบผู้อาวุโสส่ายหน้าและกำลังจะพูดต่อก็พอดีกับที่พื้นดินสะเทือน ตึ้งงงง เขารีบเงยหน้าขึ้นและเห็นร่างของชายคนหนึ่งปรากฏที่ผนังบนชั้นเก้าของหอคอยปรมาจารย์ ปรมาจารย์จางถูกเล่นงานแล้วผู้อาวุโสอุทาน หลัวชวนชิงก็เงยหน้ามองอย่างร้อนใจ ตึ้งงงง เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นอีกครั้งและร่างของชายที่อยู่ติดกับผนังก็ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นเศษหินเศษปูนปลิวว่อนลงมาจากหอคอยราวกับหาฝน จางเซเวียนหลัวชวนชิงพึมพำอย่างกังวลขณะครุ่นคิดว่าจะตรงเข้าไปช่วยอีกฝ่ายอย่างไรแต่ครู่ต่อมาเขาก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ทำให้ต้องเลิกคิ้วรอเดี๋ยวรูปร่างแบบนั้นไม่ใช่จางเซเวียนหรอกคนที่ถูกซ้อมหน้าไม่ใช่จางเซเวียน ไม่ใช่จางเซเวียนหรือผู้อาวุโสเงยหน้ามองอีกครั้งแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้สังเกตร่างที่ติดอยู่กับผนังให้ชัดๆหน้าต่างก็ถูกเปิดออกแล้วร่างหนึ่งก็กระเด็นออกมาจากหน้าต่างพุ่งลงมาสู่พื้นดินโดยเอาหัวปักลง ปัง ร่างนั้นพุ่งดิ่งลงมาโดยเอาหัวปักพื้นเหลือไว้แต่ขาสองข้างที่สั่นสะท้านไม่หยุดเหมือนกับต้นไม้ที่พลิ้วไหวอยู่กับพื้นดินเท่าที่ดูจากเสื้อผ้าและรูปร่างก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอัจฉริยะชั้นยอดของตระกูลจางจางชุน เป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรผู้อาวุโสอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง เขารู้พละกำลังของจางชุนดีแม้จะเป็นนักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดสูงสุดแต่ก็มีความแข็งแกร่งที่เทียบเท่ากับนักรบกึ่งการแบ่งแยกมิติโดยทั่วไปเมื่อครู่นี้เขาเผชิญหน้ากับผู้ที่มีวันยุทธแค่กึ่งสุดยอดการควบคุมเท่านั้นแต่กลับถูกซ้อมจนร่วงลงมาจากชั้นเก้าถึงขนาดที่ไม่สามารถรวบรวมพละกำลังให้ทรงตัวอยู่กลางอากาศได้ ผู้อาวุโสขยี้ตาอย่างแรงและตั้งใจเฝ้าดูเหตุการณ์เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาด ไม่ใช่ผู้อาวุโสคนเดียวที่งงงันแม้แต่หลัวชวนชิงก็ตาค้าง จางชุนเคยถูกซ้อมอย่างดุเดือดเมื่อครั้งที่เขาท้าทายจางเซเวียนโดยลดระดับวรยุทธ์ลงมา เป็นไปได้หรือว่าหมอนั่นยังไม่เข็ดหลาบและเลือกที่จะลดระดับวรยุทธ์ของตัวเองอีกครั้ง ถ้าเป็นอย่างนั้นหลักก็ถือได้ว่าเป็นมาโซคิสอตัวจริง ครืนนน แต่ก่อนที่เขาจะทันได้คิดอะไรมากพื้นดินก็สั่นสะท้านอีกครั้งลำแสงเจิดจ้าแผ่ออกมาโดยรอบจากชั้นบนของหอคอยปรมาจารย์ตราสัญลักษณ์อันหนึ่งปรากฏขึ้นกลางอากาศ ตราสัญลักษณ์ปรมาจารย์ระดับแปดดาว ขอแสดงความยินดีกับจางเซเวียนที่ผ่านการทดสอบหอคอยปรมาจารย์และได้รับการเลื่อนขั้นเป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวเสียงนั้นดังก้องไปทั่วทั้งปูชนียสถานนักปราชญ์ดังเข้าไปในหูของทุกคน ปรมาจารย์จางผ่านการทดสอบปรมาจารย์ระดับแปดดาวแล้วหรือจางจิ้วเซียวที่อยู่ในห้องห้องหนึ่งได้ยินเสียงนั้นจากกลางอากาศและถึงกับตัวแข็งไป ในเวลาเดียวกันเฉิงเล่อเหยาที่กำลังฝึกฝนวรยุทธ์อยู่ก็ตัวแข็งทื่อในตาของเธอบ่งบอกความไม่อยากเชื่อ ครั้งแรกที่เธอกับเขาพบกันที่ปูชนีสถานนักปราชญ์นั้นอีกฝ่ายยังเป็นแค่นักรบระดับเซียนขั้นสี่จิตวิญญาณต้นกำเนิดมีประสิทธิภาพการต่อสู้ที่อ่อนด้อยกว่าเธอด้วยซ้ำแต่ภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนเขาก็กลายเป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวแล้ว แม้จะเห็นทุกสิ่งกับตาเธอก็ยังอดรู้สึกไม่ได้ว่ามันเหลือเชื่อ ภาพแบบนี้เกิดขึ้นไปทั่วทั้งปูชนีสถานนักปราชญ์โดยเฉพาะกับเหล่านักรบที่เข้าสู่ปูชนีสถานมาพร้อมกับจางเซเวียนคำว่าตกตะลึงก็ยังถือว่าน้อยไปที่จะบรรยายความรู้สึกของพวกเขาในตอนนั้น แม้แต่เจ้าชิงโม่ก็ถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออกสักคำ เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าต่อไปในอนาคตจางเซเวียนจะต้องประสบความสำเร็จมากแต่นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะได้เป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนยังไม่ได้เรียนบทเรียนสักบทเลยด้วยซ้ำในฐานะปรมาจารย์ระดับแปดดาวชายหนุ่มคนนั้นถือได้ว่าเป็นบุคคลที่เป็นชั้นยอดของทวีปแห่งปรมาจารย์มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้เข้าสู่ปูชนีสถานฝ่ายใน ศิษย์พี่ช่างไร้เทียมทานเสียจริงฟงสืออี้ก็อ้าปากค้าง ก่อนหน้านี้เขายังคิดว่าหากฝึกฝนให้หนักขึ้นอีกก็คงจะเหนือกว่าอีกฝ่ายได้สักวันหนึ่งเพราะถึงอย่างไรทั้งคู่ก็เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันแต่เสียงนั้นได้ประกาศให้เขารู้ว่าอีกฝ่ายก้าวขึ้นไปถึงระดับที่เกินกว่าเขาจะเอื้อมถึงแล้วไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะตามทัน ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงเลือกเขา ด้วยความปราดเปรื่องของอีกฝ่ายไม่น่าสงสัยเลยว่าทำไมท่านอาจารย์ของเขาจึงเลือกรับศิษย์สายตรงอีกคนหนึ่งแม้จะเคยบอกไว้ว่าตัวเขาจะเป็นศิษย์สายตรงเพียงคนเดียวที่ท่านอาจารย์จะรับไว้ ฟืบ จางเซเวียนคว้าตราสัญลักษณ์ปรมาจารย์ระดับแปดดาวที่ลอยอยู่พลังงานพิเศษอย่างหนึ่งแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างของเขา แน่นอนว่าด้วยพละกำลังของเขาในตอนนี้ไม่มีทางที่เขาจะสู้กับจางชุนได้เหตุผลที่จางเซเวียนเอาชนะอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายก็เพราะเขาให้ตัวโคลนทำหน้าที่แทน หลังจากซึมซับพลังงานจากการทดสอบสายฟ้าแล้วตัวโคลนก็แข็งแกร่งถึงขนาดที่แม้แต่นักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดสูงสุดอย่างจางชุนยังถูกอัดเข้ากับผนังด้วยหมัดเพียงหมัดเดียวเมื่อถึงหมัดที่สามอีกฝ่ายก็ถูกน็อกสลับและร่วงลงมาจากหอคอยปรมาจารย์อย่างหมดสภาพ ในที่สุดเราก็ได้เป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาว จางเซเวียนมองตราสัญลักษณ์ในมือของเขาแทบจะระงับความตื่นเต้นเอาไว้ไม่ได้ขณะที่เขากำลังจะเก็บตราเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติก็พลันเลิกคิ้วตราสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งปรากฏในมือ ตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนีสถาน ตรานั้นกำลังเรืองแสงและดูเหมือนฉนวนที่อยู่บนตราจะค่อยๆทำลายตัวเอง ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ร่างกายท่อนบนของไอ้โหด มีเงื่อนไขสามข้อในการปลดฉนวนของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถาน ข้อแรกเขาจะต้องได้เป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวข้อสองเขาจะต้องฝึกฝนวรยุทธ์ของดวงตาอย่างรู้จนถึงขั้นสี่ผู้พิชิตปีศาจและข้อสามเขาจะต้องเป็นนักรบระดับเซียนขั้นแปด เขายังทำตามเงื่อนไขสองข้อหลังไม่สำเร็จแต่เมื่อได้เป็นปรมาจารย์ระดับแปดดาวแล้วก็ถือว่าได้รับอำนาจและความแข็งแกร่งบางส่วนของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานมา รู้ดีว่านี่ไม่ใช่เวลาเหมาะสมที่จะตรวจสอบความเปลี่ยนแปลงของตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานจางเซเวียนจึงรีบเก็บตราสัญลักษณ์ทั้งสองอันเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติก่อนจะลงมาจากหอคอยปรมาจารย์ ปรมาจารย์จางขอแสดงความยินดีด้วยที่ผ่านการทดสอบหอคอยปรมาจารย์และทำลายสถิติได้สำเร็จปรมาจารย์จานก้าวเข้ามาและประสานมือให้ จนถึงตอนนี้เขาก็ยังอดรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันไม่ได้ ผ่านการทดสอบทั้งเก้าชั้นภายในเวลา ยี่สิบ นาทีได้การยอมรับจากอัจฉริยะชั้นยอดทั้งเก้าคนของปูชนียสถานนักปราชญ์นี่คือวีรกรรมที่แม้แต่องค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัวก็ยังทำไม่ได้ ผมอยากทราบว่าผมมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายในหรือยังจางเซเวียนถามพร้อมกับยิ้มให้อย่างสุภาพ แน่นอนถ้าคุณอยากไปเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปปรมาจารย์จานพยักหน้าพูดตามตรงนะปูชนียสถานฝ่ายในกับส่วนอื่นๆที่เหลือของปูชนียสถานนักปราชญ์หน้าก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักหรอกเว้นเสียแต่ความเข้มข้นของพลังจิตวิญญาณ ผมเข้าใจแต่ก็ยังอยากไปที่นั่นอยู่ดีต้องขอรบกวนหัวหน้าจานให้นำทางไปด้วยจางเซเวียนประสานมือ เมื่ออีกฝ่ายยืนกรานปรมาจารย์จานจึงพยักหน้าด้วยอาการยอมรับชายหนุ่มเพิ่งผ่านการทดสอบมาหมาดๆแต่ก็ยังยืนยันที่จะเข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายในแทนที่จะพักผ่อนบางทีอาจจะเป็นเพราะทัศนคติที่แตกต่างของเขาที่ทำให้ชายหนุ่มคนนี้แตกต่างจากนักเรียนที่เหลือ เมื่อเกิดความคิดนั้นปรมาจารย์จานก็หันหลังกลับและนำทางไปส่วนจางเซเวียนก็ตามไปติดๆปรมาจารย์จางเห็นจางเซเวียนกำลังจะจากไปหลัวชวนชิงเดินเข้ามาอยากจะคุยกับชายหนุ่มเรื่องที่เกี่ยวกับน้องสาวของเขาแต่สุดท้ายก็ยับยั้งตัวเองไว้ เมื่อเห็นสีหน้างุนงงของจางเซเวียนเขาก็โบกมือและพูดว่าไม่มีอะไรหรอกคุณไปดูปูชนียสถานฝ่ายในก่อนเถอะผมค่อยไปพบคุณคืนนี้ ในเมื่อเขากำลังจะไว้วางใจให้ชายหนุ่มปฏิบัติภารกิจสังหารบุคคลที่น้องสาวของเขารักเขาก็จะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับอย่างที่สุดที่ตรงนี้มีผู้เชี่ยวชาญอยู่มากมายแถมบางคนก็เชี่ยวชาญในศาสตร์ของจิตวิญญาณคงจะดีที่สุดหากเขาจะไปพบชายหนุ่มทีหลังและได้พูดคุยกันในสถานที่ที่เป็นส่วนตัวกว่านี้ ถึงอย่างไรเรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะพูดกันในที่สาธารณะได้ ได้สิจางเซเวียนรีบประเมินหลัวชวนชิงอย่างถี่ถ้วนและรับรู้ได้ว่าวรยุทธ์ของอีกฝ่ายได้รับการขัดเกลาเรียบร้อยแล้วเขาพยักหน้าพร้อมกับยิ้มอย่างร่าเริงก่อนจะตามปรมาจารย์จานเข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายใน ปูชนียสถานฝ่ายในของปูชนียสถานนักปราชญ์นั้นไม่ได้ตั้งอยู่ในหนึ่งในห้าหอแต่อยู่ภายในทะเลสาบที่ห่างออกไปจากสิ่งปลูกสร้างโดยรวม ปรมาจารย์จารนำตราสัญลักษณ์ออกมาโบกเหนือทะเลสาบจากนั้นฉนวนที่ปกคลุมทะเลสาบก็สลายตัวไปประตูขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นจากส่วนลึกของผืนน้ำพลังแห่งมิติสั่นสะท้านจากพื้นที่บริเวณนั้น เป็นการควบคุมมิติที่น่าทึ่งอะไรอย่างนี้จางเซเวียนเลิกคิ้วด้วยความอัศจรรย์ใจ เขาสำเร็จศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติเทียบฟ้าถึงขั้นสามแล้วจึงมีความรู้อย่างลึกซึ้งในสาระสำคัญของมิติแต่ก็ต้องตกตะลึงเพราะแม้จะเปิดใช้ดวงตาอย่างรู้ก็ยังไม่อาจมองทะลุประตูที่อยู่ตรงหน้าได้นั่นหมายความได้อย่างเดียวว่าคนที่สร้างประตูนี้ขึ้นจะต้องเข้าถึงศาสตร์แห่งการปลดปล่อยมิติขั้นสี่หรืออาจจะเป็นขั้นห้า มิติลี้ลับที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญระดับนี้จะมีความแข็งแรงทนทานมากอย่าว่าแต่จะค้นพบมันเลยต่อให้พบแล้วก็ไม่อาจจะเปิดมันได้หากปราศจากกุญแจอย่างตราสัญลักษณ์ที่ปรมาจารย์จารย์ใช้ นี่คือตราสัญลักษณ์ที่ต้องใช้เพื่อเปิดประตูเข้าสู่ปูชนียสถานฝ่ายในนักเรียนทุกคนในปูชนียสถานฝ่ายในจะมีคนละอันเป็นเครื่องบ่งบอกตัวตนของพวกเขาปรมาจารย์จารย์พูดขณะมอบตราสัญลักษณ์ให้จางเซเวียน จางเซเวียนรับตราสัญลักษณ์มาเขาลูบผิวหน้าของมันอย่างแผ่วเบาเพื่อสัมผัสโลหะก่อนจะตรวจสอบมันอย่างถี่ถ้วน มีอักษรจารึกที่คล้ายกับฉนวนที่อยู่ในอาณาจักรใต้ดินซึ่งใช้กำจัดเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นให้ออกไปจากทวีปแห่งปรมาจารย์ พวกมันคือเครื่องหมายของค่ายกลมิติ จางเซเวียนหยดเลือดลงไปเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของตราสัญลักษณ์นั้นจากนั้นก็เก็บมันไว้ในแหวนเก็บสมบัติ เอาล่ะเข้าไปกันเถอะปรมาจารย์จารย์พูดขณะนำทางไปจางเซเวียนตามไปติดๆวินาทีที่จางเซเวียนก้าวเข้าสู่ประตูเขารู้สึกได้ว่าตัวเองทะลุมายังอีกมิติหนึ่งก่อนที่จะทันรู้ตัวก็มายืนอยู่หน้าตึกหลังหนึ่งแล้ว สิ่งแรกที่เขารู้สึกได้คือสภาพแวดล้อมนั้นมีพลังจิตวิญญาณเข้มข้นเกือบจะเป็นสองเท่าของพื้นที่อื่นๆในปูชนียสถานนักปราชญ์เข้มข้นถึงขนาดที่ว่าแทบจะกลายเป็นของเหลวได้เลยทีเดียว สิ่งที่แทบประเมินค่ามิได้ในสถาบันปรมาจารย์หงหยวนกลับกลายเป็นของธรรมดาสำหรับที่นี่ ช่างเป็นดินแดนสวรรค์ประทานสำหรับการฝึกฝนวรยุทธ์จริงๆจางเซเวียนตั้งข้อสังเกต ยิ่งมีพลังจิตวิญญาณเข้มข้นมากขึ้นเท่าไหร่นักรบก็จะฝึกฝนวรยุทธ์ได้รวดเร็วขึ้นเท่านั้นด้วยความเข้มข้นของพลังจิตวิญญาณที่มีต่อให้ผู้นั้นไม่ได้กำลังฝึกฝนวรยุทธ์อยู่พลังจิตวิญญาณก็จะซึมซาบเข้าสู่ร่างกายผ่านทางจุดชีพจรผลักดันให้ระดับวรยุทธ์ค่อยๆสูงขึ้นไปทีละน้อย ถ้าจางเซเวียนได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกต่อให้ไม่มีหินวิเศษสักก้อนเขาก็จะสามารถยกระดับความแข็งแกร่งจนถึงระดับที่เป็นอยู่ได้ภายในหนึ่งปีหรืออาจจะได้สูงกว่านั้นเสียอีก ไม่น่าแปลกใจแล้วว่าทำไมในตระกูลนักปราชญ์ถึงมีผู้เชี่ยวชาญรุ่นเยาว์ผู้เก่งกาจมากมายด้วยความปราดเปรื่องและทรัพยากรชั้นเลิศที่พวกเขามีก็คงจะเป็นความโง่เง่าอย่างมากหากพวกเขาไม่ประสบความสำเร็จ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง